หกหมื่นโอ้ศรศึกวันนี้เอ๊ะขึ้นไปพี่กรรมนาถามนิดนึงทำไมราคาไปตั้งร่วมท่วมตัวเลย
เขา เราเราลดเยอะเมื่อเช้า
อ๋อ
เราลดจนไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
จนไม่ไหวจนเราไม่ขอต่อยอะนะ
เออเออ
เราไม่ขอต่อยนี่ว่าเขาเสียรายการเขามาให้เราต่อย
ครับครับ
จริงๆผมผมไม่อยากต่อยหรอกมัน
เออเออ
มวยอ่ะแพ้ก็ดีไปชนะก็ผมผมไม่เคย
เออ อ๋อ
ไม่
ไม่เคยขอใครไม่
สบายใจ
เออเออใช่ใช่
สบายใจจริง ๆแต่ว่า แต่ว่าถือว่าวันเนี้ยมันก็ชนะได้แพ้ได้เพราะชกกันของเราไม่มีแรงเลยนะขาแข้งไม่มีแรงอาวุธเบาปิ๋วหมดเลย
ครับ อ๋อ อ๋อเป็นที่ไปที่มาของราคาต่อหลายช่องตัวเลย
ใช่ เพราะว่าเด็กเด็กมันคุมน้ำหนักอ่ะ แล้วมันมันดันสองวันแรกคุมหนักมันดันกินเป๊ปซี่
เออเออ อ๋อ
แล้วน้ำหนักก็โปะวันสุดท้ายวันท้ายผมคุมเองทั้งวันเลย
ครับ เออ
เมื่อเช้าผมต้องมาเนี่ย ออกจากบ้านตีสองอ่ะ เพื่อมาคุมมันเนี่ย
อืม โอ้โห
ไม่นั้นมันก็มันก็ไม่ได้ชกกับเราวันเนี้ยถ้าผมไม่มา
ครับผม
เพราะมันไม่เอาแล้วคือมันคานแล้วอ่ะ
เออ เออเออเออครับผม
เออผมก็หัวไปแล้วสองทีเมื่อเช้า ก็เลย
ครับแล้วแผนงานชกวันนี้ยังไงบ้างครับพี่
คือ เราสองยกเนี่ยเราไม่ให้ออกเลย
เออเออเขาเรี่ยวแรงใช่ไหม
เพราะว่าเรากลัวหมด
ครับ
เรากลัวหมดเดี๋ยวบอกยกสามค่อยเดิน ยกสี่เอาเอาให้ได้
อืม
แล้วก็ยกห้าเราก็จะสบาย
อ๋อ อ่าก็เป็นไปตามแผนเลยเป็นตามแผนเลย
ก็แผนแผนเขาก็ทำได้เขาก็ทำตามนี้ พออันนี้พอยกสองเนี่ย
ครับผม ครับ
ราคามันไปไงปลายยกเราก็ต้องเดิน
ฮะ อ๋อ
ปลายยกสองเราต้องรีบเดินแล้วเพราะว่าถ้าปล่อยก็อย่างกิจเพื่อนผมบอกว่าถ้าปล่อยไม่ได้ปล่อยก็ไหลไปเรื่อย
เออเออ ใช่ใช่ใช่
ยกสองพอเราเดินปุ๊บราคาก็ตื้นขึ้นมา ยกสามเรามาได้อีกชุดหนึ่ง
ครับผม เออ
ก็กลับมาเป็นต่อ ยกสี่ยกสี่พอจะไหลไหลไปล้มอยู่ล่างทีนั้น
เออไปล้มไปล้มอยู่
เออเกี้ยวจ้าวอีกแล้วคันนี้นะ
ครับผมช่วงปลายยกอะนะครับผมครับผม
ก็ อืม แต่เราก็ไม่ได้ไม่คิดเอาเปรียบเขาเราเราขอไม่ต่อยอยู่แล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ อ๋อเอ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 อครับผม
แต่ว่าเขาเขาเสียรายการก็มานั่งคุยทางทางฝั่งนู้นเขาว่า
ครับ
หัวหน้าคณะเขาก็มาคุยเราว่าต่อยไปเถอะ
ครับ อ่า
ไอ้เราก็บอกหัวอกเขาอกเรานะอะไรเงี้ยเราเราก็พูดได้
ครับ อ่าเออเออ
ผมไม่เคยขอแล้วก็ไม่เคยทำแบบนี้ไงในในชีวิตการทำมวยไม่เคยไม่เคยเป็นแบบวันนี้ที่เด็กมาเกินแล้วทำไม่ได้นะ
ครับ เออเออเออ ครับ ครับผม ครับ อ่าอ่าโอเคครับครับ
ต้องต้องกราบขอโทษทุกคนจริงๆกราบขอโทษจริง
อ่าละครับผมนี่ฮะนี่คือพี่กัมปนาทนะเดี๋ยวนะฮะอ่ะนี่ไอ้หนู
ๆเอาลูก
ครับผม
ขอศึกวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้หมดไหมถามตรง
ไม่หมดครับแต่ว่าเป็นตะคริวครับ
รถรถรถ ไม่ไหวอ๋อเป็นตะคริวเหรอเฮ้ยยกไหนอะ
ยกห้าครับ
ยกห้า
เอายกห้ามตะคริวเหรอ
ที่มันหนีที่มันหนีหนีอะเป็นตะคริว
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ราคาแข็งปังเลยนะ
ที่หนีหนีเป็นตะคริว
โอ้นี่เอาแล้วเราแล้วเราแก้สถานการณ์ยังไงเอาไปตอนเป็นตะคริวเหรอ
ก็
เต้น
ฮะ
เต้นหนีแล้วก็ยกเอาครับ
เหรอ ไอ้ที่เต้นโปรเลงโปรเลงหนีถอยๆอะนะ
ครับ
ตะคริวขึ้นใช่ไหมขาไหนโทษนะขาไหน
ใช่ครับ
ในซ้ายไม่นาน
ขาไหน
ข้างซ้ายครับ ตรงนี้ครับช่วง
โอ้มันขึ้น
ในซ้ายไม่ได้
นี้
โอ้มันขึ้นถึงนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ขึ้นถึงน่องเลยเหรอ
ครับ
ครับแต่ว่าไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็น
มีก็หามลงเลย
เป็นนัก นักกีฬาที่แก้สถานการณ์ได้นะ
ครับ
ถ้าเกิดปล่อยให้มันขึ้นแล้วก็จบเฮนะตอนนั้น
ใช่ครับ
เออ เป็นไงบ้าง
เราเต้นเต้นใช้ปลายเท้าเต้นเต้นตะคริวมันจะตายคลาย
อ๋อ อ๋อไปไปเท้าเต้นแล้วตะคริวตายเออแล้วมันค่อยๆลงไปใช่ไหมพี่
ใช่ เออมันจะคลายจะคลายใช่จะคลาย
อ๋อ นี่นี่นี่คือเคล็ดลับใหม่เลยนะ เคล็ดลับของพี่กำมนาถเอาวันนี้เป็นไงบ้างพอใจเกมมาชกไหม
ก็ยังไม่พอใจครับ
อ้าวเพราะอะไร
เอออยาก ข้อมือเคล็ดหน่อยนะครับ เลยต่อยต่อย
ข้อมือไหนข้อข้อไหน เอาโอ้โหข้อมือเคล็ดด้วย
ต่อยต่อยไม่ค่อยได้ครับ ก่อนต่อยครับ
ขาเป็นตะคริวด้วย ยกห้าก่อนชกก็เป็นก็ลดน้ำหนักไม่ไหวอะนะ
ใช่ครับ
ก็ต้องยอมรับนะพี่กำนาจเองก็ขอโทษละเอาอยากจะบอกอะไรแฟนมวยเอาบอกได้เลยน้อง
ผมขอโทษทุกคนครับที่วันนี้ผมทำน้ำหนักไม่ได้จริงๆครับ
อ่า อ่าครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ถ้าถ้าน้ำหนักน้ำหนักที่เราจะชกได้ที่ดีที่สุดของเราต้องต้องเวทไหนน้อง
ไว้นะ ขอขึ้นไปร้อยสิบหกเหมือนเดิมครับ
อ่าเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิม
สิบห้าสิบหก
สิบห้าหก
ครับผม อ่ะยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วย
โอเคครับยินดีด้วยครับ